แล้วก็ดูต้นทุเรียน1เดือนนะคะ อันนี้ซื้อมาต้นละ150นะ สูง ประมาณ1ศอกครึ่งนะคะ อันนี้ ปลูก1เดือนแล้วใบก็ยังเป็น กระดาษอยู่เลย แค่ไม่หล่นไม่ร่วงไม่เหลือง นะ ก็ ไม่ออกไม่งอกอะไรเลยสำหรับคนที่ว่า ภูทับเบิกว่าทำไม ปลูกกระหล่ำทำไมไม่ปลูกทุเรียนนะคะ ก็อันนี้ก็ให้ดูแล้วนะว่า1เดือนมันก็ ยังไม่งอกอะไรเลยกันดูการรดน้ำของเราเนี่ยใช่ไหม รดกันแบบเหมือน rain forest มาก รดกันเยอะมากจริงๆก็เปิดกันอย่างนี้เลยนะ ทุกที่ แล้วดูไม้เมืองหนาว ไม้เมืองหนาว ต้นสน ต้นสน อันนี้200เลยนะ2ฝ่ามือเนาะ ก็ไม่งอกไม่อะไรเลย มีอยู่เท่าเดิม ดูการรดน้ำ ก็โชกหมดแหละ รดน้ำ ไม่งอกไม่อะไรเลย แต่ว่า ตะกี้ไม้ดอกที่ให้ดูนั่นคือ ไม้ดอกที่ให้ดู ออกดอกแล้วใช่ไหม ใน1เดือนเหมือนกัน ก็จะแปลว่า ไม้ดอกก็ ไปไวกว่าไม้ผลมากๆนะคะ ก็เปิดทิ้งกันไว้ รด อย่างโชคเงี้ยชุ่มชื่นไปหมดแหละ แต่ตอนนี้เราเพิ่งถ่ายตอนที่มัน เพิ่งเปิดน้ำเนาะ เพราะว่าเดี๋ยว จะไปเก็บ อะไรอะ ผักตบขึ้นเห็นไหมคะ เปิดแล้วเปิดเย็นขนาดนี้เลยนะ เปิดเย็นแบบโชกเลย เหมือนว่าฝนจะตกอะ รดน้ำแบบว่า เหมือนฝนตกบ้านคุณแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันก็ชำไม้ไว้แล้วก็ มาเร่ง รดไว้ เดี๋ยวมันตายนะคะ เพราะมันอยู่ในถุงดำแล้วมัน เอาน้ำไม่ไหล เพราะว่าเปิดไว้ทุกที่ เดี๋ยวดูต้นเสียงดิ เสียงดังมาก อยู่ที่ไหน น้องอยู่ที่ไหน นี่เนี่ย เวลาเราเปิดน้ำเขาก็จะแวะมาอาศัยไอเย็นนะ เห็นไหม เสียงดังมาก นกอะไร นกกระปูด นกกระปูด ตาแดง เสียงดังมาก มิวก็รดน้ำเยอะมากเห็นไหมคะ ชุ่มไปหมดเลยนะ แต่มันต้องชุ่มกว่านี้อีก เดี๋ยวอีกประมาณ 2-3 ชั่วโมง ก็จะมืด แต่ตอนนี้ต้องเร่งไปเก็บผักตบก่อนนะคะ เปิดทิ้งกันไว้อย่างนี้เลย ส่วนตัวก็จะต้องไปเก็บผักตบต่อนะคะ น้ำก็จะเปิดทิ้งไว้อย่างนี้เลยนะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ